ธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน เราทุกคนยึดมั่นสาน
พวกเรานักเรียนโรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านธนบุรีบ้านโคกสี บ้านหนองเต่า และผู้มีจิตศรัทธา ขอเชิญชวนเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า สมทบทุนปรับปรุงระบบไฟฟ้าในโรงเรียน
เนื่องจากกระแสไฟฟ้าในโรงเรียนไม่เพียงพอ โรงเรียนจึงร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อจัดกิจกรรมผ้าป่านี้ขึ้น
กำหนดการทอดผ้าป่าวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ผู้ให้การสนับสนุนการทอดผ้าป่าในครั้งนี้
ธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน เราทุกคนยึดมั่นสานต่อ ก้าวตามหลักปรัชญาของพ่อ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นวิธี
เราขอขอบคุณในความเมตตาของทุกท่านค่ะ
โคกสี